สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีสู่ผู้สู่คน งุ่มไม่กันนะพี่หวาน
อยู่ไส
มันอยู่นี่
สั่ง
เห็นแต่ขา นั่นในหน่วยบักหอยอ่ะ
เอ๊ะ
นี่ดิ มันดิบมันตายบ่เนี่ย
บ่
น่ะเห็นบ่โซ่แน่
ตาย
นี่พี่น้องเลย มางุ่มบักหอยจูบเป็นไดบัดนี่ มู่นี่เดี๋ยวหน่วยมันเลยนะนี่
ข้อยสิจ้อนสิ้น
โอ้ยมางุ่มหอยได้อพี่น้อง ป้าดพุ่นน่ะพี่วาดแล้วทั้งไตไหม
เออข้อยเห็นอยู่พู้นน่ะ
เต็มเลย โอ้มาเด้อพี่น้องอ่าบ้าน มางุ่มหอย ซ้ำมันยาสิงโตบ้านได้แก้เบิด เจ้าเอาอืม ขุดไปต้มไปลวกไว้บ่ล่ะ
อิหยัง
ยาสิงโตนั่นล่ะ
บ่ละ
เจ้าว่าแกงใส่บักหอยมันแซ่บ
อ้าวแซ่บอยู่แต่ว่ามันก็หลายอยู่เนาะ
โอ้ยสุดงุ่นหอยพี่น้องเอ้ย
อือ
ข่อยบ่อยากสุกลงน้ำแน่
เอาก็เพราะว่ามันสิบ่มีเนาะ
สุดงุ่มหอยพี่น้อง
มันมื่นได้ลัดข้อยสิถอดเกิบอยู่
อู้ยเจ้าบ่ย่านเหยียบเปียกบ่หอยบ่
มันก็ค่อยย่างแหล้วเนาะ
โอ้ย
ใส่เกิบมันมื่นเนาะ
บักหอยบักหลายนึงพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะเดี๋ยวเห็น น้ำมันโคโลคีเลอยู่ ข่อยก็บ่กล้าลงน้ำข่อยย่านข่อยคุบข่อยแห้งอันน่ะ
เอ้า นี่
พันสิอัน ขวมลงทั้งกล่องทั้งคน
ป๊าดปีนี้ขี้ไคน้ำคือหลายแท้
โอ้ย
เอาเกิบเอียขึ้นนะ
สีลอยไปทั่วที่
มันสิลอยมาแต่ไกลเด้ โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ลัด
ใส่
มื่นขนาดเลย
นั่นเห็นบ่ข่อยว่าและตัว
อืม ซุปีมันคือบ่มื่นจั่งซี้
นี่มีตั้งแต่อันเกสรดอกไม้ที่มันอยู่หน้าเทิงมันเลย เป็นคูนๆบ่แม่น บ่แม่นคูนน้ำเด้พี่น้อง
อืม
ช่วงนี้อันดอกไม้ดอกหยังมันบานเต็มที่เลยพี่น้องมัน เอ่อเกสรมันก็ปลิวลง
โอ้ยข้อยมื่นข้อยบ่กล้าไปตัวเลยลงนี่คือสิเปียกงอกๆโอ้เพีย
อืม คนน่ะ ข่อยก็ยังว่าลงไปอีกนะมันเหลียวเห็น
โอ้ยมันมื่นมื่นขนาดเลย
โอ้ย
สิบ่ได้คลานไปติ
เจ้าใส่เอารองเท้าข่อยใส่บ่
บ่ ใส่เกิบมันมื่นได้อลัดเจ้ามาบ่ายเบิ่งเจ้าค่อยเว้า
ว่าซั่น ติ เดี๋ยวจังเบิ่งกันเด้อพี่น้องข่อยย่านข่อย เบิ่งพี่น้อง ผลงานนะคะบักหอยจูบจ้ะ หอยจูบจ้า มาเด้อมางุ่มซอยกัน ว่าแต่ข่อยจะตกน้ำก็พอเอาพี่ว่าเนาะ
ไปถ่ายทางหน้า ถ่ายดากเลย
แต่ขี้ไข่น้ำมันหลายเด้อข่อยเยอะ
มื่นไหม
ตุ้มตามลงนี่เด้อพี่น้องเอา
พูนพูนพูนไปเยอะพูนเห็นถ่ายไป
พูน ไป
ข้อยย้านเจ้ามื่นว่ามัน
ค่อยค่อยจะขึ้นข้างบนแล้วนะ ไปหาทางหนาพี่น้องมองนี้มัน ลึกแล้วแต่ว่าบอกหอยหลายคัก บอกหอยจูบมา
อ๋อมันมีหยัง
แต่ว่าอันอย่างหนึ่งคือค่อยกลัวที่สุดก็คือ เธออย่ามานอน อยู่แถวนี้เด้อ อือหือ ไปพี่น้องข่อยสิพาหา หอย หอยจูบ ถ้าบ่เก็บ ช่วงนี้ก็ต้อง มันขึ้นตลอดหรือเปล่าไม่รู้เด้อพี่น้อง
มันขึ้นตลอดเลยค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
แถวนี้เขาไม่มีไม่มีไม่มีป้ายว่าห้ามตกปลาได้ดีวะ มันน่าจะตกได้เด้ขอยว่า
ข้อยบ่เห็นป้าย
อีหลีเด้ นั่นน่ะไปตกตรงทั้งผุนอ่ะ โอ้ย
เห็นหม้องหนึ่งแล้ว
เห็นหน่วยบอกหอยหลายขนาดได้พี่น้องแต่ว่าหมดเจ้าก็สิบ่เห็นผ่านกล่องเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเสียผลงานไม่เบิ่งอีกเด้อ
น้ำมันขึ้น
ข้อยเห็นคน เพิ่นมาเอาอันนอนี่ล่ะนอ นอมันขึ้นจากน้ำนี่ไหมเห็น ปอกกองอยู่พี่น้องเลย สิแม่นคนไทยนี่ล่ะข่อยว่า
แต่แซ่บเนาะข้อยเห็นผู้ใดมาลุง
ปาดเบิ่งโซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
ได้หลายแล้วเด้นี่พุ่น
โอ้โหดูพี่น้อง ได้เยอะแล้วนะเนี่ย อืม น่ะงมเอาน้ำศอกซอย
อืม
ว่ามันหลายบ่พี่วะ
หลายพุ่นน่ะหลายคือหยัง
ตดหมอเต็มแมดอยู่แต่ว่ามันเหลียวสิ มันบ่ค่อยเห็น
ข้อยลายตานำอันนี้ล่ะมันต้องจ้อง
ไหนดูดูดูหน่อย อือหือ
มันต้องจ้อง
เบิ่งพี่น้อง ได้หลายแล้วเด้อนี่ พูดล่ะ
เพราะว่า
เห็นบ่เอาไปแช่น้ำไปคืนหนึ่ง
แม่
ตุ่ม ใส่มันค่ายขี่ค่ายเหี่ยวมันออก
บ่คืนเด้อต้มไอ้จอง
ว่าสั่น
ไอ้นี่ล่ะอันจักสองสามชั่วโมงก็ต้ม
คุณ โชว์หน่อยค่ะ โอ้โหเห็นไหมคะ ไหนเทละกรรมเหมือนได้พี่น้องยืนอยู่ มันเหลียวเห็นเนาะแต่ว่าผ่านกล่องนี่บ่รู้ว่าหมดเจ้าเห็นบ่เด้อพี่น้อง
กล้องมันสิเห็นยากคือมันนั่น
อู้ เออ
น้ำมันนั่นนั่นขุ่น
พูดล่ะขอยเห็นกองกันอยู่พี่น้องหมอหอยจูบ
หลายคือหยังนี่
หลายคักเด้อค่ะพี่น้อง อืม
แต่ว่ามัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มันหังมืนเด้อระวังนะจ๊ะ พูดล่ะ ได้ เต็มมันนั่นละพี่น้อง พูดล่ะ ดูเรา ว่าแม่นหน่อยๆได้อพี่น้องบักหลายหนึ่งพูดล่ะ ได้หลายงุ่มข้าวเดียวพูดล่ะเบิ่ง โอ้ย
มันมื่น
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาละ ข้อยย้านข้อยอั่น มื่นเทิงข้อยลายตา
เออน้ำมันเป็นคลื่นนะพี่น้อง โอ้ย เพียรองเท้าเจอพี่ โอ้ได้เยอะนะพี่น้องได้ ได้สองโลโลกว่าได้เยอะแล้วนี่พี่น้อง บักหอยจูบจ้า อันนี้พอแค่นี้ก่อนจ้ะ มึง พวกเราเห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมจ้าหอยจูบจ้า นี่
เด้เอาก็ยอดอ่อนเด้แต่ละ
อ่อนๆเห็นบ่
อืม
แต่ว่าเหี่ยวหมาเด้อค่ะนี่
<laughs> เว้าไป
นี่เก็บผักติ้วบัดนี้พี่น้อง นี่ผักติ้วสิบอกมันออกสมๆเด้อพี่น้องนี่
ต้มใส่ปลาติ
นี่ สมๆเอาไปแช่น้ำไว้ก็ได้ดอก
อันนี้มันแม่นอยู่ติลาดคนบ่แม่นเด้
แม่น เจ้าเด็ดมาซิมึงเป็นหยัง
ซีมแม่เจ้า
บ่ตุล่ะ อุ้ยนี่สวยจังเลยพี่บ้านนี่
แม่นบ่
ว่าแม่นจังไดใบมันเจ้าก็
มันคืองามคักแท้
เจ้าก็เบิ่งใบนะมันได้เหี่ยวหมาขี้หมามันก็งามตัว <laughs> อยู่น้ำข้างทางเอาเหลียวเว้ย ผักติ้วพี่น้อง
อือ
ข้างทางก็กินโลดเอาไปแช่น้ำไว้คักๆ
โอ้ย ต้ม
นี่แหละผักติ้วพี่น้องเอ้ยสรรหาไปเนาะ
ร้อย จักผู้ใดพาว่า
อัน แต่ว่ามันออกสมอีหลีพี่น้อง
อืม
นี่ จากงมหอยแล้วก็มาเก็บผักติ้ว
เออ
นี่ดิ
มันงามคักเนาะ
อืม นี่ดิยอดโอ้ยมัน
คือปีมันคือบ่งามจั่งซี้
พี่ว่าเขาว่าเอาแต่ซุ่มมันไก่เป็นดอกเป็นหยัง
นี่แล้วเขาก็เอาแต่ซ้อมดอกมันได้ล่ะ
เนี่ยมันซ่อมดอกยางงามเลยพี่น้องมึง
เอ๊ะก็เอาแต่ซ้อมดอกมัน
ยอดมันงามงามพี่น้อง นี่ผักป่าเนี่ยถ้าไม่รีบเก็บมันก็
โอเค
มันใหญ่ไว้คือหยังเลยพี่น้องถือแดดแน่บ่ได้เด้ อยู่นี่นั่นนะ โอ้ล่ะยอดผักติ้วพี่น้อง ส้มๆแกงใส่บักหอยบ่บ่ได้แกงใส่บักหอยนะ
ต้มปลา
อู้ได้กำมึงย่างไงเลยบัดทีนี้
ต้มปลา
โอ้ล่ะ
ข้อยเอาแต่ซ้อมดอกมันเด้
มาแดงเอ้ยนี่ล่ะเก็บผักติ้ว
<laughs> เบิ่นในแดงนะ
เออ กอหนึ่งพอละพี่น้อง
กอเดียวได้มื้อเช้า
โอ้ยมันหลายกออยู่ได้นี่จังเจ้ามาเก็บอีกได้นี่ เห็นบ่คะ โอ้ล่ะ อันนี้คือยอดผักติ้ว
มันกำลังพอดีเนาะกำลังซ้อมดอก
เจ้าอย่าเบิ่งเลยบ่
ยำแล้ว
มันกันอันเดียวกันจ้ะ
ตายข้อยก็สิโทษเจ้านั่นล่ะ
เก็บผักติ้วค่ะ
แกงใส่ปลาบ่ แกงใส่เห็ดแกงใส่เห็ดล่ะ
จักแล้ว
เนาะ
ยอดมันว่างามสิบัด ใส่จิวถือกำมันขึ้นมันกันนะ ไหนค่อยให้เจ้าถือแบบถือแบบนี้ให้หน่อย นี่ จับไว้
เดี๋ยวข้อยสิเอาทางนี้เป็นดอกขึ้นให้
อืม เห็นไหมพี่น้อง อันนี้คือผักเดี๋ยวถือไว้สิ ผักติ๋วจ้า ไป
ส่วนมันทันได้ใหญ่
นี่จะยอดหนึ่ง
เอาแต่อันใดมันเป็นซ้อมดอก
อืม ซ้ำนี่
อืม
เพิ่นว่าเอาไปกินกับปนกระแสบได้ป่ะนี่มันออกสมๆอืม
แม่นแม่น คืออยู่บัดนี้
อืมคือมันบ่
กินกับป่นพอดีเลย
เอาแช่น้ำไว้ก่อนเด้อ
โอ้ยล้างอันล้างอันนั้นอิหยังเกาะ
แช่น้ำเกลือพร้อมเด้อ
สารนั่นน่ะ
เอา พอแล้วเก็บคักเลยให้มัน
สารส้ม มันเนาะอ่อน
เออ
ดีๆเด็ดพรวดๆดีให้ซุมนี้มันบ่ทันได้ใหญ่
เพิ่น เพิ่นได้เก็บมันมันบ่ได้กำบังไงบังง่างบ่ได้พี่น้อง
อืม
นั่งลงหม่องเดียวโอ้ย
กอเดียวเด้อนี่พี่น้อง
อืม เบิ่งคน
กอเดียว
พอละเดี๋ยวถือไว้ก่อน พู้นไป สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง เอ้ยดอกไม้ข้างทางพุ่นล่ะ เป็นไรพี่น้อง
เปียกดอกทานตะวัน
ดอกไม้พุ่นล่ะ
ดอกทาน
โอ้ย
ผักปลูกไว้ก็บ่กิน
เออ ดูพี่น้อง โอ้ คือหล่อใหญ่ดีแต่ว่า
ซื้อมาขี่น่ะเป็นหยัง
พุ่นล่ะดอกไม้พี่น้องเอ้ยยามนี่ข่อยอ่อนซ้อน
ดอกหอมเด้อบ้านเฮาว่าไป
ดอกหอมเด็ก กลิ่นมันหอมเหมือนไอเหมือนน้ำผึ้งเลยนะพี่น้อง พุ่นหอมอีหลี